แต่งหน้ายังไงให้สวย clean พูดจับไม่ได้ มินิมอลเรียบร้อยพูดน้อยคุณหนูสุดๆ ต้องลุคนี้ VanillaGirlMakeUp มาแล้วจ้ะ ง่ายมาก save ไว้แล้วเอาไปแต่งตามบอกเลยไม่มีโป๊ะ เน้นงานผิวกริบแต่งบหลักร้อย เริ่มที่ base ตัวดังของมิลเล่เสกผิวใหม่ด้วยรองพื้นเจ้าหญิงศรีจันทร์แกดู glass skin สุดๆ นี่รองพื้นซองนะไม่อยากจะเชื่อ ปิดรอยสิวใต้ตาอีกหน่อยด้วยคอนซีลเลอร์ แก้มบ่มแดดเหมือนธรรมชาติสร้างด้วยลิปศรีจันทร์เบอร์ 05 เซตด้วยแป้งน้ำฟ้าของ NARS shading กรอบหน้าสันจมูกเขียนคิ้วตามโครงคิ้วงัดคิ้วให้ตั้งฟู มาแต่งตากัน ลง base ด้วยสีวานิลาทั่วเปลือกตา ลงครีมอายแชโดว์สี copper กลางตา blend หางตาด้วยสีน้ำตาลตุ่นชมพู ฟาด glitter สีแชมเปญ glow หัวตา และใช้สีน้ำตาลเข้มเขียนขอบตา กรีดอายไลเนอร์แบบดินสอสีน้ำตาล blend ให้ดูฟุ้งๆ ปัดมาสคาร่าจับช่อขนตาให้เป็นเส้น ปัดแก้มเพิ่มอีกหน่อยกับ Canmake เบอร์ 11 สุดท้ายทาลิปกัน Q Press เบอร์ 09 ละมุนมากเหมือนสี